ดวงอาทิตย์ตรงศีรษะกรุงเทพปีหนึ่ง2ครั้ง 27 เมษายน แล้วก็ 16 สิงหาคม เอาละเรามาชมรายละเอียดกันเลยว่ามันผ่านยังไงนะ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของรู้หรือไม่ดวงอาทิตย์ ปรากฏตรงศีรษะของคนในกรุงเทพมหานคร ไม่ใช่แค่วันเดียว แต่คือ 2 วันในรอบ 1 ปีนะครับ เอาละเรามาลองดูรีวิวกันดีกว่า คืออย่างที่เราทราบกันว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยก็อยู่ในซีกโลกเหนือ แล้วก็อยู่ที่ลาติจูดประมาณ 13 องศาเหนือโดยประมาณ ทีนี้เมื่อดวงอาทิตย์เนี่ยโคจรปัดเหนือประมาณ 13 องศาเนาะ หรือถ้าศัพท์ทางเทคนิคเราเรียกว่า declination 13 องศา มันจะพาดผ่านจุด Z Zenith สีเขียวๆดังรูปนะครับ ตรงนี้แถวๆนี้นะ จุดเนี้ยพอผ่านจุดนี้ก็จะเป็นจุดเหนือศีรษะนะครับ ก็จะทำให้ดวงอาทิตย์เนี่ยปรากฏอยู่บริเวณช่วงเที่ยงแล้วก็ไม่เห็นเงาเลยนะ เอาล่ะ ทีนี้อย่างที่บอกไปเรามาดูการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ดีกว่า ก็สำหรับดวงอาทิตย์เนี่ย ปกติแล้วใน1ปีเนี่ยก็จะมีช่วงที่โคจรพาดผ่านกลางศีรษะอยู่เหมือนกันนะ เอาล่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า อันนี้นะครับก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยในช่วงประมาณวันที่ 15 นะครับ ดวงอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะเคลื่อนผ่านบริเวณกลางศีรษะแบบนี้เนาะ อันนี้เห็นจุดเซนิตไหม อันนี้เราจะเลื่อนช้าๆนะ อันนี้กด เห็นไหมว่า ประมาณ 12:22 น.เนี่ย ดวงอาทิตย์ก็จะพาดผ่านจุดเซนิตพอดีในวันที่ 15 นะครับ วันที่ 15 สิงหาคม อันนี้เห็นไหมว่ามุมเงย 89 องศา 46 ลิบดานะครับ เอาละ แต่ทีนี้ลองขยับไปอีก1วันหนึ่งวันที่ 16 ดวงอาทิตย์ก็จะยังอยู่ตรงจุดนี้เหมือนกันนะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ 89 องศา 52 ลิบดา สูงกว่านิดนึง แต่เอาเป็นว่าสรุปนะครับ ก็คือในวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะ สำหรับปีนี้ ก็ดวงอาทิตย์จะพาดผ่านกลางศีรษะในช่วงวันนี้ ก็คือ แสงอาทิตย์จะส่องตั้งฉากกับ บริเวณกรุงเทพมหานครพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปยืน กลางแจ้งนะครับ ตอนเวลาเที่ยง 22 นาทีเนี่ย ก็จะเห็นว่าดวงอาทิตย์อยู่กลางศีรษะพอดี แล้วก็เราแทบจะไม่มีเงาเลยในเวลาเที่ยง 22 นาทีนะครับ ใครอยากรู้ไปลองกันเลย ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเข้าใจว่าดวงอาทิตย์ตรงศีรษะจะทำให้ร้อนที่สุดในรอบปี ก็จะคัดค้านนิดนึงก็สำหรับ 16 สิงหาคมเนี่ยก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามามีพายุเข้ามาบ้างในบางครั้งในบางปี ช่วงนี้ก็เลยทำให้ดวงอาทิตย์พาดผ่านกลางศีรษะไม่ ก็จริงแต่ว่าไม่ได้ทำให้ร้อนที่สุดในรอบปีนะครับ เหมือนเดือนเมษายน ทีนี้เราจะลองย้อนพาทุกๆท่านย้อนกลับไปนะ ในประมาณ วันที่ 27 เมษายนนะครับ ก็จะเห็นว่า ประมาณวันที่ 27 เมษายนเนี่ยดวงอาทิตย์ก็จะพาดผ่านกลางศีรษะเหมือนกันนะ 27 28 เมษายนอ่ะแล้วแต่ปี ซึ่งอ่ะอันนี้เราก็จะพาทุกๆท่านไปประมาณวันที่ 27 เมษายนนะ27 เมษายน 2564 ที่ผ่านมาดวงอาทิตย์ก็พาดผ่านกลางศีรษะเหมือนกันนะครับ เอาละ ซึ่งก็จะเรียกว่าดวงอาทิตย์ ไร้เงานะในเวลาเที่ยง 15 นาที ทีนี้ทุกๆคนก็อาจจะสงสัยกันว่าดวงอาทิตย์พาดผ่านกลางศีรษะเนี่ยทำไมมันไม่ใช่เที่ยงตรงเป๊ะๆ อันนี้ก็มีหลักการอยู่เหมือนกัน มันขึ้นกับลองจิจูดครับ ลองจิจูดเนี่ยก็คือ เป็นตำแหน่งแค่เส้นแวง นะครับ เส้นแวงอ่ะก็คือจะเป็นเส้นที่จากตะวันออกมาปกติเนี่ย 360 องศา ถ้าเราหาร 24 ชั่วโมงจะได้ 15 องศาถูกไหมครับ ทุกๆลองจิจูดที่เปลี่ยนไป 15 องศาจะขัดเป็น 1 ชั่วโมง ทีนี้ถ้าใครเคยดูเรื่องเวลานะอ่ะก็ประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ที่ GMT บวก 7 ชั่วโมงนะ ก็คือพูดง่ายๆคือเวลาเรา ของประเทศไทยเนี่ยเราเร็วกว่าทางอังกฤษเนี่ยประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับบวก 7 แต่ว่าเส้นนี้มันเทียบกันที่มาตรฐานที่ 105 องศาตะวันออก แต่ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเราอยู่ที่ 100.5 องศาตะวันออกมัน error กันนิดนึง เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีส่วนต่างประมาณราวๆเกือบๆ 20 นาทีนะ จึงทำให้ มันอยู่ในช่วง vary ตรงนี้ แต่จริงๆ รายละเอียดในเรื่องนี้มีอีกหลายอย่างมากเลยนะครับ ก็อาจจะต้องชี้แจงกันในโอกาสต่อไป เพราะฉะนั้นก็ สรุปให้ทุกๆท่านฟังว่าดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงศีรษะสำหรับประเทศไทยนะ นอกจากเดือนเมษายนแล้วก็ 27 เมษายนนะก็จะมีวันที่ 16 สิงหาคมเช่นเดียวกัน ก็ใครอยากดูดวงอาทิตย์ไร้เงาก็ไปชมกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวในเว็บไซต์สมาคมอีกรอบหนึ่งไปชมกันเลย ครับ อันนี้ก็เป็นบทความเรื่องเมื่อใดที่ดวงอาทิตย์อยู่ตรงศีรษะในประเทศไทยนะครับ เคยรีวิวไปแล้ว อันนี้ก็ขึ้นกับลัติจูดลองจิจูดแล้วก็เวลาของแต่ละสถานที่นะ ภาพนี้เป็นภาพของเดือนเมษายนนะ รอบหน้าร้อนนะ แต่ว่าอันนี้เราจะพามาดูของหน้าช่วงหน้าฝนก็จะมีแต่ละฤดูกาลเหมือนกัน ซึ่งยกตัวอย่างนะครับสำหรับประเทศไทยนะเชียงใหม่ปีนี้ก็แต่ละปีมันเลิกกันได้ประมาณ 1 วันนะ ต้องเช็คในแอปดูดาวต่างๆนะครับอย่างตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น อันนี้ข้อมูล ของเชียงใหม่ก็จะมาวันที่ 29 กรกฎาคมนะ นครราชสีมา 12 สิงหาคม กรุงเทพมหานคร 16 สิงหาคม สงขลา 5 กันยายนเนาะ ซึ่งขึ้นกับ ละติจูดนะไอ้วันที่เนี่ย ส่วนลองจิจูดเนี่ยก็จะ กระทบในเรื่องของเวลานะ ซึ่งอาจจะเป็นเห็นเปล่าว่าถ้าค่อนไปทางตะวันออกมันก็อาจจะเป็นเที่ยง 11:50 อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเกิด ประเทศเราเนี่ย มันค่อนมาทางตะวันตกของเส้น 105 ซึ่งเส้น 105 องศาเนี่ยมันอยู่ตรงอุบลราชธานีตรงนี้ขวาสุดเลย เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราเนี่ยก็จะเลยเที่ยงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเที่ยง 10 เที่ยง 20 นี้เป็นต้นนะครับ เอาล่ะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้ชมปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ ไร้เงานะครับ ในรอบที่ 2 ของปีนี้ ใครอยากดูไปชมกันเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ